ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับคลิปนี้ก็เจอผมนะใน กำนันสไตล์นะฮะ <laughs> ก็ใส่เสื้อนี่เสื้อผู้ไทยมาเลยนี่กำนันเขาต้องแต่งตัวนี่ <laughs> เออคลิปนี้นะก็มาคุยกับเพื่อนๆในประเด็นที่เป็นกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นนะ คือผมพูดก็พูดนะ ไม่รู้ว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง เนาะ คือมันมีเนื้อหาวิชาเรียนของเด็กป ห้า นะ มีเนื้อหาวิชาเรียนของเด็กป ห้า ในวิชาภาษาไทยมันเป็นเรื่องที่เอาไว้ให้น้องๆอ่านนะฮะ เพื่อให้แง่คิดแก่ชีวิตนะชื่อเรื่องว่าชีวิตมีค่านะฮะ เออ เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่ามันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดแกชื่อยายบัวแกเป็นเด็กมีฐานะ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่แกโตมานะในบ้านเด็กกำพร้าแกชื่อว่าข้าวปุ้นนะข้าวปุ้นกับยายบัวเป็นเพื่อนกันนะครับ ข้าวปุ้นเนี่ยก็ เฝ้าสังเกตยายบัวว่ายายบัวเนี่ยจะเป็นเด็กที่ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ล่าเริงอะไรอย่างนี้ใจดีอ่า ทีนี้นะวันหนึ่งยายบัวเปลี่ยนไปนะเพราะว่า ยายบัวดูซึมดูแบบไม่สนใจคนอื่นเงี้ย ข้าวปุ้นก็เลยไปคุยกับยายบัวว่ามีปัญหาอะไรนะ ยายบัวบอกยายบัวอยากได้เครื่องอยากได้มือถือเครื่องใหม่อ่าแต่พ่อแม่ไม่ยอมซื้อให้ซื้อให้แต่พี่สาวของยายบัว ทั้งๆที่พี่สาวของยายบัวเนี่ยต้องการอะไรที่แบบแพงกว่ายายบัวเยอะนะแต่พ่อแม่ก็ซื้อให้นะโดยอ้างว่าพี่สาวต้องใช้ทำงานแต่ไม่ยอมซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้ยายบัว อ่ายายบัวเลยอยากฆ่าตัวตายอ่าข้าวปุ้นก็เลยบอกเฮ้ย เออชีวิต ชีวิตของข้าวปุ้นเนี่ยเออมัน มันยังไงอ่ะมันมันลำบากกว่ายายบัวตั้งเยอะอ่ะเดี๋ยวยังไงเฮ้ย ถ้ายายบัวคิดอย่างนี้เดี๋ยวชวนยายบัวไปดูชีวิต ในบ้านเด็กกำพร้าของข้าวปุ้นดีกว่าเออข้าวปุ้นก็เลยชวนยายบัวไปที่บ้านเด็กกำพร้านะฮะ เออในบ้านเด็กกำพร้ามันก็มีคนหลายคนเนาะพอยายบัวไปถึงยายบัวก็เอาข้าวของอะไรมาบริจาค มีขนมมีของเล่นมีเสื้อผ้าอะไรก็ บริจาคให้กับไอ้ ผู้ดูแลบ้านไปนะ ทีนี้ ผู้ดูแลบ้านเขาก็อยู่กันแบบ ยังไงอะ เป็นครอบครัวเนาะเออมันก็มีผู้ดูแลอยู่ประมาณห้าคนนี่แหละนะ เขาก็อยู่กันเป็นครอบครัวกับเด็กๆนะ เออผู้ดูแลบ้านก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวข้าวปุ้นพายายบัวไปเก็บผักบุ้งมาหน่อยสิเดี๋ยวแม่จะผัดให้กิน มื้อกลางวันนะฮะ ยายบัวกับข้าวปุ้นก็ไปเล่นกันที่แปลงผักแล้วก็เก็บข้าวเอ่อเก็บผักบุ้งมา ให้แม่คนนั้นน่ะผัดให้กินในตอนกลางวันเนาะซึ่งเด็ก ใน เอ่ออะไรบ้านเด็กกำพร้าทุกๆคนก็จะได้กินเมนูนี้ในมื้อเที่ยงนะพอถึงมื้อเที่ยงเขาก็ล้อมวงกินข้าวกันนะบ้านเด็กกำพร้านะฮะ บรรยากาศคือมันเป็นบ้านเด็กกำพร้าในภาคอีสาน <laughs> เนาะซึ่งเมนูอาหารในมื้อเที่ยงวันนั้นนะนะเออ ยายบัวก็ ยายบัวกับข้าวปุ้นก็ได้กินเมนูข้าวเปล่านะฮะ ไข่ต้มนะ ไข่ต้มนี่ผมเข้าใจว่ามันถูก หนึ่งลูกนะมันถูกผ่าเป็นสี่ส่วนนะ แล้วทุกๆคนเนี่ย ได้ไปคนละซีก อ่าทุกๆคนได้ไปคนละซีกนะฮะแล้วก็มีผัดผักบุ้งที่ยายบัวกับข้าวปุ้นไปเก็บมานะครับ อ่า แล้วก็มีน้ำปลาพริกป่นเนาะ เอ่อ ยายบัวนะเธอมีฐานะ เธอไม่ใช่ข้าวปุ้นเนาะ แล้วเธอเห็นเมนูแบบนี้แล้วเธอแบบช็อกอะอยากจะขอไข่ต้มเพิ่ม ข้าวปุ้นก็เลยบอกเอ้ยเดี๋ยวยายบัวทำอย่างนี้สิ เธอก็บี้ เธอก็บี้อะไรไอ้บี้ไข่อะกับข้าวเออให้มันเข้ากันเนาะ ทีนี้พอไข่กับข้าวมันเข้ากันก็กลายเป็นสีเหลืองใช่ไหมไข่แดงมันมีสีเหลืองเออ มันก็กระจายไปทั่วจานเลยมันก็ดูน่ากินเลยมันเหลืองน่ากินนะ ยายบัวก็ทำตามข้าวปุ้นแล้วข้าวปุ้นก็เหยาะน้ำปลาเข้าไปแล้วก็คลุกอ่าให้มันเข้ากันนะยายบัวก็ทำตามอีกนะ แล้วเธอก็กินข้าวคลุกไข่ต้มกับน้ำปลาเนี่ย แล้วก็ผัดผักบุ้ง อ่า หลังจากกินไปหมดจานแล้ว ยายบัวไม่อิ่มเว้ย เหตุผลเพราะว่าไปเล่นมาตอนก่อนหน้าเนี้ยกับข้าวปุ้นตรงแปลงผักอ่ะเออมันไม่อิ่มไง ยายบัวก็เลยขอเพิ่ม ทีนี้มันไม่มีอะไรเหลือแล้วไง เนาะมันมีเหลือแต่ข้าวเปล่า เออน้ำปลา แล้วก็ น้ำผัดผักบุ้ง เออ ยายบัวก็เลยเอาข้าวเปล่ากับน้ำผัดผักบุ้งเนี่ยมาคลุกใส่กันแล้วก็กินนะฮะ เออ หลังจากนั้นนะพอทุกคนกินข้าวเสร็จคุณแม่ก็เอาขนมที่ยายบัวเนี่ย นะ คุณแม่ก็เอาขนมที่ยายบัว เอามาบริจาคเนี่ยเอามาแจกให้กับเด็กๆทุกคนในบ้าน ในบ้านเด็กกำพร้าได้กินกันนะพอทุกคนกินขนมเสร็จก็ บอกว่าอร่อยที่สุดในโลกอะไรประมาณเนี้ย นะฮะ ก็ประมาณนี้ พอกินเสร็จยายบัวก็ต้องกลับบ้านถูกไหม เออยายบัวก็เลยคุยกับข้าวปุ้นประมาณว่าเออยายบัวรู้สึกว่า เอ้ยเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยทำให้ยายบัวรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างมีค่านะหลังจากที่ได้มาหาข้าวปุ้นที่บ้านในวันนี้อะไรประมาณเนี้ย เนาะ เออ แล้วยายบัวก็รู้ซึ้งถึงคุณค่าของชีวิตมากกว่าการที่แบบงอแงเอาแต่ใจแล้วไม่ได้ดังใจก็จะฆ่าตัวตาย อะไรประมาณเนี้ยนะครับเรื่องก็จบลงเพียงเท่านี้นะ ประเด็นก็คือมันมีดราม่าเกิดขึ้นนะฮะ อาจจะเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นจากคนที่เขาเขามองว่าชีวิต มันควรที่จะดีกว่านี้ เนาะ เอ่อคือแน่นอนนะฮะถ้าเราพิจารณาอาหารมื้อนั้น <laughs> เออซึ่งมันมีแค่ ข้าว ไข่ต้มน้ำปลาพริกป่นแล้วก็ ผัดผักบุ้งเนี่ย ถ้าพิจารณาดูแล้วนะตามหลักโภชนาการนะ มันไม่เอ่อคือโภชนาการมันไม่เพียงพออยู่แล้ว นะฮะแล้วมันเป็นประเด็นขึ้นมาเว้ย จากอาจจะเป็นจากคนที่เขาเขามีตังเขามีอะไรก็ได้นะ เออ <laughs> ซึ่งเขาคิดว่าเฮ้ยเด็กควรได้กินดีกว่านี้นะฮะ แน่นอนนะฮะ มัน มันก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะถ้าคุณจะพูดตามหลักโภชนาการ ถูกไหม เออ ถ้าคุณจะพูดตามหลักโภชนาการมันก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เออแต่ถามว่าในในชีวิตความเป็นจริงอย่างเงี้ย นะฮะเออ มันมันจะเป็นอย่างนั้นได้ปะล่ะ <laughs> คือ มันมันยังมีคนอีกจำนวนมากเนาะที่เขายังไม่มีตังค์นะฮะเออ ไม่มีตังค์ไม่มีอะไร ที่จะ support ตัวเอง ให้ได้กินอาหารดีๆอะไรประมาณเนี้ยนะอาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวของเขามันยากลำบากก็ได้ นะฮะ เออหรืออาจจะเป็นเพราะอะไรล่ะบางทีเขาอาจจะกินอาหาร ในลักษณะ ของเรื่องนี้ นะของเรื่องที่ผมได้เล่าไปเนี่ย ในบางคาบบางมื้อ ก็ได้ นะฮะ ซึ่งเนาะ มันก็ถูก <laughs> เป็นประเด็น ที่ถูกโจมตีว่าเอ้ยถ้ารัฐบาลมันดีกว่านี้ มันก็คงจะมีอาหารที่ดีกว่านี้ให้เด็กๆกิน เออให้ทุกๆคนได้กินนะฮะ คือในความเป็นจริงแล้วผมผมมองว่า โอเคแหละมัน มันก็ควรที่จะมีอะไรที่ได้กิน ดีกว่านี้นะฮะแต่คุณอย่าลืมไปนะ ว่าอาหารนั้นน่ะมันเป็นแค่อาหารมื้อเดียว เนาะมันไม่ใช่อาหารทั้งสามมื้อที่เด็กๆเขาได้กิน อ่า อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะฮะ ประเด็นที่สอง คุณค่าทางโภชนาการ มันอาจจะไม่ครบถ้วนนะมื้อนั้นน่ะ แต่มื้ออื่นๆล่ะ เออ คุณยังไม่ได้คิดยังไม่ได้วิเคราะห์เลยนะ แล้วคุณก็เหมือนมาดราม่ากันบอกว่า เอ้ยเด็กจะขาดสารอาหาร ปัญหาคือน้องข้าวปุ้นนะ ถึงเธอจะอยู่ในบ้านเด็กกำพร้า แต่เธอก็ไปโรงเรียนนะครับ แล้วโรงเรียนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย เขาก็จัดอาหารให้ครบตามหลักโภชนาการ เนาะ เอ่อ ในมื้อกลางวันให้กับเด็กๆอยู่แล้ว ถ้าโรงเรียนไหนนะ จัดอาหารไม่ครบตามหลักโภชนาการ คุณต้องไปบี้โรงเรียนนั้น เอ่อ ให้เขาจัดให้ครบซะ เนาะ เพื่ออะไร เพื่อเด็กๆของเราจะได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางอาหาร มีคุณค่าทางโภชนาการ ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆเขา เนาะ เออ ไม่ใช่คุณมาดราม่าแค่อาหารมื้อเดียว แล้วผมเองผมรู้สึกว่ามันเป็นอาหารที่แบบ คือผมเองกินบ่อยนะ <laughs> อาหารมื้อแบบเนี้ยนะฮะ แต่ผมไม่ได้กินเหมือนข้าวปุ้นกับยายบัว โอเคไหม คือโอเคแหละผมเป็นผู้ใหญ่นะ <laughs> ผมอาจจะกินไข่มากกว่าครึ่งซีก ผมอาจจะกินไข่สองซีก <laughs> เนาะ แต่ถามว่าให้ผมกินไข่ครึ่งซีกได้ไหม ผมคิดว่าพอผมกินจริง ผมก็กินแค่ครึ่งซีกนะ เวลาผมกินอาหารมื้อแบบนี้นะฮะ ผมจะกินมันในลักษณะอย่างนี้ ก็คือผมไม่ได้เอาไข่ไปบี้กับข้าว <laughs> แต่ผมเนี่ยเอาไข่นะ มาบี้กับน้ำปลาแล้วก็พริกป่น อ่า แล้วก็ใส่ถ้วยไป ผมเรียกมันว่าน้ำพริกไข่ต้ม <laughs> มีองค์ประกอบอยู่สามอย่างอ่ะ มีไข่ต้มนะ น้ำปลา แล้วก็พริกป่นนะ ผมกินมันกับข้าว แล้วก็ผักนะฮะ ผักนี่บางทีก็ต้มบ้าง บางทีก็เป็นผักสดบ้างนะ มันเป็นมื้ออาหารที่แบบธรรมดามากสำหรับผมนะ ผมเชื่อว่าเฮ้ย เพื่อนๆชาวสวนอย่างเราเนี่ย อาหารมื้ออย่างเงี้ยเป็นอาหารมื้อที่แบบเอ้ยช่วยเราได้เยอะนะ อย่างแรกเลยมันไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากนะฮะ อย่างที่สองมันให้พลังงานเนาะ การเติมพริกเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณเผ็ด และถ้าคุณไม่อยากจะเผ็ดมาก คุณต้องกินข้าวตามไปเยอะๆ กินผักเข้าไปเจือจาง อ่า คุณจะได้วิตามินจากผัก คุณจะได้พลังงานจากข้าวนะ โปรตีนโปรเตีนอะไร อ่า มันอาจจะไม่เพียงพอหรอกเนาะ แต่พลังงานที่เราต้องใช้เนี่ยนะ มันขึ้นอยู่กับปริมาณข้าวที่เรากินนะ ผม ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารที่ให้พลัง พลังงานเป็นหลักนะฮะ อย่างมื้อรีบๆตอนช่วงเที่ยงช่วงบ่ายอย่างเงี้ย เราทำงานติดพันอยู่อย่างเงี้ย เออ เราก็คงไม่สามารถที่จะไปหา อาหารดีๆอย่างเช่นอะไรอ่ะสเต็ก ใช่ไหม เออมาเลยชีโบนนี่จานเบลอนะฮะเสิร์ฟพร้อมกับอะไรสลัด เออเฟรนช์ฟราย โคกคงไม่มีอ่ะเออ เบ้าหน้าก็ชาวสวนขนาดนี้ เนาะ เออทำยังไงอ่ะมัน ไปหาอาหารอย่างนั้นกินก็เสียเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ ถูกไหม หรือจะเป็นอาหารแบบ สามสี่ อย่างต้มผัดแกงทอดมากินกับข้าวอย่างเงี้ย เนาะ คือบางบางทีอาหารพวกนั้นมันก็สิ้นเปลืองนะ เออแล้วกูอยากจะไปทำงานต่อมึงเข้าใจไหม เอออยากจะรีบกินรีบไปทำงานต่อ หรือรีบกินรีบไปพักผ่อนสักนิดนึงก่อนที่จะไปทำงานต่อเงี้ย อาหารง่ายๆแบบเนี้ยมันก็ช่วยเราได้นะฮะ เออผมคิดว่าเพื่อนๆชาวสวนด้วยกันเนี่ยคงคงจะคุ้นชินเนี่ยกับอาหารประมาณเนี้ย เนาะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะดราม่าทำไมมันก็เป็นแค่อาหารแค่มื้อเดียว เนาะไม่ใช่ว่าคุณต้องกินมันตลอดทั้งชีวิตนะ แล้วการที่แบบ รู้สึกว่าอาหารมันอร่อยอย่างเงี้ยนะฮะเออผมว่าเรื่องราวที่เขาเขียนมาก็ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าอาหารมันจะอร่อยไม่อร่อยอย่างเงี้ยมัน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า มันเป็นอาหารอะไร แค่นั้นนะ แต่ปัญหาคือมันขึ้นอยู่กับว่า คุณกินมันตอนไหนด้วยนะครับ ต่อให้คุณได้กินอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกก็ตามนะแต่ถ้าคุณกินมัน ในภาวะที่แบบ เอ่อยังไงล่ะเขาเรียกคุณกินมันในภาวะที่แบบคุณอิ่มอยู่แล้วอ่ะคุณไม่ได้อยากกินอย่างเงี้ย เนาะ อาหารจานนั้นก็อาจจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกอร่อยอะไรมากมายนะฮะแต่อาหารพื้นๆอย่างเช่น ข้าว แล้วก็น้ำพริกไข่ต้มของผมเงี้ยนะถ้าเราได้กินมันในภาวะที่เราแบบเฮ้ยหิวข้าวอ่ะ เออ เหนื่อยอยากกินข้าวหิวเงี้ยมันอาจเป็นอาหารที่แบบ ช่วยให้คุณกินข้าวได้เยอะมากๆอ่ะ เออเนาะ อาจจะเป็นอาหารที่อร่อยขึ้นมาก็ได้นะฮะ ก็เป็นอย่างนั้นเนาะ ก็ไม่รู้จะดราม่าทำไมกับอาหารแค่มื้อเดียว โอเคไหม เออเนาะแล้วอีกอย่างก็คืออย่าลืมนะว่า เอ้ยแม้คุณจะโยงเข้าการเมืองอะว่า เอ้ยถ้ามันดีกว่านี้เด็กๆก็คงไม่ต้องกินแบบนี้นะฮะ เออผมก็อยากให้มันดีกว่านี้แต่ปัญหาคือมันจะดีกว่านี้ได้ยังไง <laughs> โอเคไหม คือไปดูประเทศแม่แบบประชาธิปไตยเงี้ยนะฮะอย่างอเมริกาเงี้ย ก็ได้ข่าวมาว่ามันก็มีคนที่ไม่มีบ้านอยู่ หลายคน มีเด็กที่เกิดมาแล้วเขามีชีวิตอยู่ในสภาพสังคมที่มันแบบไม่โอเคอย่างเงี้ยก็หลายคน นะฮะ คำถามของผมก็คือพวกเขาได้รับอาหาร ได้รับอาหารครบทุกมื้อไหม อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะ เขาได้รับอาหารครบทุกมื้อไหม เออแม้อาหารมันจะไร้โภชนาการเหมือนมื้อที่น้องข้าวปุ้น แล้วก็น้องใยบัวเขากินตามเรื่องราวในวิชาภาษาไทยเนี่ย เออ แม้มันจะเป็นอาหารที่ โภชนาการไม่ครบถ้วนแบบเนี้ย แล้วเด็กที่เขาโตมาในสภาพสังคมที่ ประเทศ ในในประเทศที่เราเรียกว่าต้นแบบประชาธิปไตยแล้วก็เป็นประเทศที่ ได้รับการพัฒนา นะฮะเออ เขากินอาหาร ครบทุกมื้อไหม <laughs> เออเด็กจนๆในประเทศเขาอะ เนาะ เนี่ยเป็นคำถามที่แบบเอ้ยคุณคุณควรที่จะตั้งคำถามแบบนี้บ้าง เออการมีข้าวกินนะฮะกับการไม่มีข้าวกินมันคนละเรื่องกันเลยนะต่อให้ข้าวที่คุณกินมันจะ เอ่อ มันจะโภชนาการไม่ครบถ้วนก็เถอะเนาะแต่มันก็ยังดีกว่าคุณไม่มีอะไรกินเลย เข้าใจปะ เออแล้วมันมีหลายคนนะแม้ในประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะที่มันไม่มีข้าวกินนะ อย่างคนไร้บ้านเนี่ยนะ นอกจากเขาไม่มีข้าวกินเขายังไม่มีงานทำ อืม เนาะ ก็ไม่รู้ เออเนาะในเรื่องไอ้เรื่องเนี้ยนะฮะผมเข้าใจว่าสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อก็คือแบบที่ผมพูดเนี่ยแหละการแค่ได้มีอาหารกิน มันก็ดีกว่าการที่ไม่มีอะไรกินเลย นะฮะ และถ้าประเทศนี้มันพัฒนาจริง แล้วมันจะทำให้น้องๆมีอาหาร ดีๆกิน จริง เนาะมันก็ เอ้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ในความเป็นจริงมันก็มีตัวเปรียบเทียบอย่างเช่นประเทศที่พัฒนาแล้ว อย่างประเทศอเมริกาที่หลายๆคนใฝ่ฝันเนี่ยมันก็ยังมีคนที่แบบไม่ได้กินอาหารครบทุกมื้อ เออเนาะ เพราะฉะนั้นนะฮะพยายามแยกประเด็นกันนิดนึงนะสิ่งที่เขาพยายามบอก คืออะไรนะ และสิ่งที่เราต้องการคืออะไรอย่าอย่าโยงข้ามไปข้ามมานะฮะ คือคุณโยงไปโยงมาอย่างเงี้ยแล้วมันมันมั่วไปหมด เออมันกลายเป็นดราม่าขึ้นมาโดยที่ มันไม่น่าจะเป็นดราม่า เนาะ เอออาหารแค่มื้อเดียว เป็นดราม่าขึ้นมาได้เออลากไปถึงการเมืองได้ <laughs> เนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆว่าเอ้ย มันควรที่จะเป็นดราม่าหรือเปล่า เนาะเออหรือมันจะทำให้เราเข้าใจสังคมมากขึ้นแล้วทำให้เรามีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้นนะฮะรัฐบาลไหนมันก็ดูแลเรา ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะฮะ มันมีแต่เรานี่แหละที่จะต้องดูแลกันเอง นะฮะ เนาะ เออเพราะฉะนั้น เฮ้ยถ้าคุณเห็นว่านะ น้องข้าวปุ้น เขากินอาหารไม่ดีนะเขาเป็นเด็กใน บ้านบ้านเด็กกำพร้าแล้วเขากินอาหารที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อย เอ่อถูก หลักโภชนาการเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะแล้วคุณอยากช่วยเขานะ แล้วคุณมีมากกว่าคุณสามารถช่วยเขาได้นะก็ควรที่จะไปบริจาคซะ เออเนาะแต่ถ้าคุณมีอำนาจคุณอยู่ในระบบคุณก็ควรที่จะไปกำกับดูแลติดตาม เอออย่างนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะเพื่อให้สังคมมันดีขึ้นไม่ใช่คุณด่ารัฐบาลอย่างเดียว <laughs> เออมันไม่ช่วยอะไรหรอกนะต่อให้ได้รัฐบาลที่เราพอใจนะฮะมันมันก็แก้ปัญหาพวกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หรอกนะครับ เนาะ